เหตุการณ์ใน SAO ผู้กล้าผู้ปลดปล่อยผู้เล่นให้ตื่นจากฝันร้าย ตอนนี้ในโลกได้มีการใช้ระบบ ARMMORPG ชื่อ Ordinal Scale ในโลกแห่งความจริง แต่ว่า มีความผิดปกติเหมือน SAO เมื่อความชั่วร้ายเข้ามาในโลก AR เหมือนเมื่อ2 ปีก่อน และนี่คือการกลับมาของผู้กล้าตามคำเรียกร้อง Sword Art Online The Movie Ordinal Scale ให้เสียงภาษาไทยโดย Just Maker Studio